ผมโดนจับ ว้าเฮ้ยมันเห็นกูเหรอ กูโดนอีแก่ล่อ
เป็นไงอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ยาย เออ วิ่งยังไง เว้ยผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้แล้วมึงนะผมขอ โอ้ยเหี้ยโล่งอกกูเข้ามาทันในตัดแม่กูตายแน่ เฮ้ยมันเห็นกูเหรอ มาได้ไงมันมาตรงนี้มันมาตรงนี้จริงด้วยเฮ้ยไอ้ควายว้าย เหี้ย อีสัตว์เอ้ย เปิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะพี่ เว้ย ยาวๆยาวๆใช้คำว่ายาวๆได้ทั้งคืนทั้งวันไปอุ้ยผมโดนจับ ว้า